สะดุ้งตีหมูแห้งเลย
ไปเลย อุ้ยอีเด้อ
เอาเสียมก่อนพุ่นแหม่เอาเดี๋ยวเห็นเสียม
นี่จะมาอีกแล้ว
ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยวนสันจะปูเนาะพี่น้องเนาะ สะดุ้งออกมากะ2 เส้นเคิง ก็สิได้บ่2เส้นเลนใหญ่เลยนี่2 เส้นเคิง2 เส้นเคิงกับขาสะดุ้ง9 ศอกพุ่นเด้อพี่น้อง ตอนนี้ประมาณบ่าย 2นี่แหละบ่าย 2หน่อยๆพี่น้องแต่ว่าเป็นครึมๆเด้ จักป่าสิแลนบ่แลน โอเคเนาะ นี่ครับทีมงานกำลังใส่พี่น้อง
ดีครับ
กำลังใส่ขาสะดุ้งกำลังใส่ด่าง นี่ครับของเดี๋ยวเอาหมดนี่เลยมือนี้ เอาหมดห้องซี่เลย
ให้มันได้ก่อนให้มันได้ซะก่อน
มาลองมาเบิ่งซื่อๆพุ่นรถเขาเจ้าแต่ว่าเป็นตะป่าขึ้นเด้คุณเขาเจ้ามาเอาป่าพี่น้องเห็นรถบ่ พี่รถผมกับคันเก่านี่แหละ เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะถ้าไปรุ่นกันเลยครับนี่ล่ะสิไล่ลงไปน้ำห้องนี่ล่ะ อุ้ยคือเป็นจังซี่ เป็นฝืดๆ อุ้ยน้ำคือเลือกแท้
ของนะ คุณไปทางคุณแหมมันยังบ่ตีสะดุ้งมันยังบ่ตีมันล่ม เอ้ย
พี่น้องย่างมากกับอีลุงตุงนั่งไป มันหมานเด้อเจ้าปู ลูกหลานขอสามของบู
โอ้ย แต่ปลามันขึ้นเพิ่นก็สิให้ได้อยู่แหละมันขึ้นมันบ่ขึ้น ขึ้นไปบ่ได้เดะ ปลาบ่ขึ้นเพิ่นก็จักสิเอาทางใดมาให้
เจ้าเสือข้างในมาให้ดิ มันก็สิได้อยู่หั่นนะ รุ่นพี่น้องตุ้ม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 เอ้ยทูทู ปลานาง
ไกล บ่เอาดอกนะ
ปลาปีกไก่กับปลาสอยเอ้า งานอยู่ตัวละ งานปลาเนื้ออ่อนตัวละ เอายังมาซักของเลยนี่
อืม ยืนบ่อยู่พี่น้อง เที่ยได้ปลาบักหน้า
ที่ได้อยู่เหรอ อุ้ยไม่ยังล่ะ
<laughs> เป็นหยังอะ
ไม่ยังล่ะปลานางคนแล้ว
อืม
อีหลี
บ่
เฮ้ยปลาเสี่ยมเลยเที่ยวนี้ เอาพี่น้องมันปลาเนื้ออ่อน ปลาของหน้ามามีอยู่มาอยู่บ่
นี่แหละ
บ่
ถ้าเพิ่นบ่ดัก หลอดมันเทิงก่อน
ไอ้โง่เนาะนะไอ้โง่นั่นได้ยิน
ปลาดุกจั่งซี้โอ้ยมันก็บ่ลงมาฮอดพี้แล้วมันก็ด่าเอาเบิดตั่ว
เออไก่ก็จะเอา คุณน่ะเสียงป่าอยู่แน่นั่น
ส่วนมากมันเป็นปลาสูตรหลาย สวกปลาซิว
ไล่กินปลาน้อย อุ้ยคือหูโซโวมีสองหูสามหูเลย
อิหยัง อิหยัง
โอ้ยพี่น้องหูคือโซโวเซ
ปลาหยัง ปลาเสี่ยมน้อย
เอาคือเป็นหูจังซั่นมันถูกหยังหรือเป็นหูเก่าอยู่แล้วคุณแม่
หูเก่าหูเก่า
ปลาเสี่ยมหยังคือเป็นซั่นเอามาเบิ่งตัวนะปลาเสี่ยมโคเหรอ
ปลากระแยงน้อย
เอา
ปลากระแยง <laughs> พิการบ่คือเป็นซั้นซั้น
เออเบิ่งกันน่ะแล้วก็ปล่อยกันน่ะ เอาได้บ่
แม่พี่น้อง
บ่มันทันได้ใหญ่
เอาปล่อยมันซะมันน้อย
ใส่ปลาตะเพียนแหมตุ่มตามเบิ่งจักตัวกันนะ
โอ้ย หาเบิ่งก่อนล่ะ พู้นมันอยู่ป่าหั้น แล่นลงไป
ปากทอติ
หึ
อิหยังล่ะ
ของ
ตี
บ่แม่นปลา
ไปแป้งหลายเถอะ
บ่เอาดอก
ทอดก็แซ่บเด้อ
บ่เอาดอกพี่น้อง เอาขัดเอาซะ ถ้าแม่นสองเส้นมันก็สิติดหลายอยู่ล่ะปลาปีกไก่มันร้อนเนาะ
เสียงเขาเจ้าสู้หยังกัน
เจ้ามาลองปลา ปลากำลังถืกพี่น้อง ปลาตื่นน้ำ
อยู่ซี่เฒ่าสิบ่หลายปานหยังบ่
ปลาตื่นน้ำมันนั่นมันบกเร็ว มันบกเร็วโพด
เด้เอาแม่เอาแม่ ปีกไก่โอ้ยเก็บเนี่ย
ปลามันบกเร็วโพด โอ้แม่นปลาบก น้ำบกเร็วโพดปลาตื่น
ป่าบกเร็วโพดน้ำตื้น หุย ตำขาสะดุ้ง
ย้านคนอื่นเว้า เปล่า
ย่านปลาโดเด้อย่ามาเด้อ
เขารอบเขาเจ้าเบิดแล้วนะ
เออ เขาก็แฮ่งดีแล้ว ย่านสะดุ้งมุนหมดโอ้ยเอ้าเห็นแตหัวเอาแม่
อิหยัง
เห็นแตหัว เฮ้าวายดู
เออ ดู เว้าทันได้ขาดคำอยู่
เอาอีกาอีอันนี้แม่ไปให้ลอง
มา บ่
เอา
เขาบ่เอามันแข็งแล้วว่ะ โอ๊ย
ค่าเบ็ด
คาเบ็ด พี่น้อง
เออ
เนี่ยเนาะบัด
ขาดขาด ขาด
ขาดกันเฮ็ดจั่งใด
ค่าอีกได้บ่นี่มันก็มีเบ็ดอยู่หั่น
ใส่แล้วก็บ่เก็บ
เบ็ดเผือ
ถ้าเทียบคนมาของถ้าเทียบของตาของหยังเพิ่น
ก็สร้าง บ่ได้ของเขาเจ้า
นี่
เออเบ็ดหน่อยยำยางเลยพี่น้องนี่เบ็ด
ปานได้ยาโลด ไอ้ยากับไอ้จ่อยใส่ไว้แล้วบ่เคยเก็บจัก
เก็บเอาหยังเก็บเอาแตะปาตัวนั้น สะดุ้งตีหมูแห้งเลย
ไปดู อุ้ยอีโด
เอาเสียมก่อนพุ่นแหม่เอาเดี๋ยวเว้นเสียม
อีโดอีกแล้ว อีโดอีกแล้ว
ทีมงานบ่รู้เรื่องเสยเนาะ
โอ้เอา สิไปซูนตะเบียดพี่น้องเอ้ย
เอาเวลาป่ามันตีบ่รู้เรื่องเลยเหรอ
ก็นึกว่ามันของเนาะ คิดว่ามันของนี่ว่า
แค่แดดเดียวก็แซ่บเนาะ เอามันคือมาหลายแต่ปลาดูแม่ แม่มันมาซะเด้อล่ะ
พุ่น หมู่หนึ่ง ว่ามันแตกฝูงแล้ว
แตกตัวมันใหญ่ล่ะ
อยู่ไผอยู่มันแล้ว เงียบใช่ปะ
ไม่เห็นจักตัวเนาะปลาตะเพียนเนาะ
ตอนมันลงสองเส้นเห็น เอาบ่ทัน
จักตัวหลายแท้บ่เขาดู
เต้นออก เข้าดู ปดเอา2 เส้นหามาลงท่านเห็น
อืม อืม กระสูบจุด อืมอืม ออกปะ
ว้าว
พวกมันออกบ่เนาะ เปิดเบิ่งกันนะยกขึ้นแล้วเบิ่งกันนะปลาโดสองตัว จำมันหนึ่งเสด็จสีเสียง
ตอนนี้นี่ของนะ
เบกตัว
กระสอง
เออคือ
เอาเนี้ยมา เอาเนี้ยมายาวๆมาสักลง
อืมอืม นี่ล่ะโอ้ ตะเพียนหน่อย
ตะเพียนน้อย
มะนาน้อยพี่น้อง แม่มันคือประมาณเนี่ยวะตัวซ้ำฝ่ามือนะ
ตอนบ่ได้ทับทายมาดีดีดอก บอนมาอยู่ดีล่ะ อืม
ใส่
สะโด
ไม่ใส่
เอาอยู่บนเอา
ข้อมูล
อย่ารอ พ่อได้ไปให้แมวพี่น้อง ตัวนี้มันขายบ่ได้ กระแยง กระแยงปลาผักหน้าน้อย โอ้ อ๋อไปวนตะเบ็ดนี่หั่นล่ะ เกียบปล่อยพี่น้องเกียบปล่อย ไม่อยากตายมันเลย ปากมือของ ได้ปรากฏใหญ่เนี่ยไข่เนาะ
เข้าสะดุ้งจักเที่ยอยู่ติ
สิลงมาบ่ได้ เนี่ยประสูติ เอาอยู่บ่พี่น้อง เอาอยู่ดอกเจ็ดหล่อนบ่ล่ะ
เอา
อิหยัง
จังเหลียวบวยบ่หนึ่ง
เป็นหยัง
ท่านบ่ล่ะพี่น้อง กลางสะดุ้งเลยบวยบ่หนึ่ง
บ่ทันดอก
ตัวนี้ติ
บ่ บวยบักใหญ่เนาะ ปลาบักหน้าน้อย ปลาบักหน้าน้อยคือหลายแท้ หลายตัวเลยเด้
แพปิ้งก็แซ่บเด้อ
หมายจั่งซี้มันต้องมีปลาดุกปลาข่อเดะเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าคือสิดักเอาเบิดแล้ว
หึ
อิหยัง
แม่นหยังล่ะบวยบ่หนึ่ง
อิหยัง นี่บ่อัน
นางฟ้าสามนางเอาไปยายลองนั่นนี่
บ่อนบับๆแบ๊บๆนี่ อันบ่อนแห้งๆแม่นแท้ แมวก็กินแต่ปลาดิบพี่น้อง หาปลาไปจั่งสิฮ้องกินโอ้ ฝุ่นมันอยู่ขอบ
ทาง
ที่แม่นหูจักเขาเนาะปลา
เด้ พูน เข้าเหรอจังปลาหยังบุนี่พี่น้อง
กระเด้อ
หืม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  หืม หามูล
บ่เอา ตัวหน่อยขออนุญาตบ่เอามานี่
เลือกอยู่เลือกกินสักหน่อย
บ่ดอกจะไปขาย แต่นี่มันขายบ่ได้พี่น้อง ปลาสวบปลาซิวอยู่ข้างล่างจวบตาจวบ โอ้โหพี่น้อง บาทนี่
เป็นฝูง
นางฟ้ามาเป็นฝูง ที่เดือดพร้อม
โพดแล้ว
บ่กินกับเฮ็ดปลาแดกยายเอ้ย ได้หลายอยู่ดอกเจ้ายานางบ่อยู่ พี่น้อง ปลาตำขาตำ คืนด่างสะดุ้ง แมวทะเลาะกัน
สิพากันไปไม้ใดเนาะบัดนี้ บ่แน่อาจสิไปทางล่างก็ได้เดะเนาะอุ๊ยอุ๊ย แล่นตึง มีแต่ตัวน้อยๆ
เออมันสิมา ท่านได้เรียนใหม่
สิพากันย้ายหมายเด้อบัดนี้พี่น้อง
ปลามันก็มีช่วงระบาด
ไปห้องเข้มอยู่บ่หรือสิไปไส
ทั้งหมด อยู่ผมสะก้อนมื้อแลงวันนี้ไป
บ่
ขี่ไปเอาแนวตกปลากดมาตกซะติ
มันบ่ทันได้แล่นปานใดอยู่พี่น้องบ่ทันได้ตื่นเต้นเร้าใจปานใดอยู่ แต่ว่าก็เห็นแบบไปเรื่อยๆแบบประปรายนะ ตื่นเต้นบ่ก็บ่เลยพี่น้อง แต่ก็พอได้จับได้บาย พู้น เสียงปลาจอกจากจอกจาก นางฟ้ามาอีกแล้ว
หลายคัก โอ้
ปากกาบ่เอา
ตัวใหญ่ ค่ำๆก็สิมีคนมาตกปลากดอยู่
อยู่แล้วก็มีแต่ห้อยเขาเจ้าเบิดเลยไง มันเป็นห้อยเขาเจ้าอยู่แล้วเขาเจ้าต้องมาทุกมื้อ ก็บ่แน่ดอกซิดเขาเจ้ามาเราก็เซาซิดนั่นตั่ว
เจ้าหยัง มีคนล่อเหยื่อไว้ให้ปะนี่คิดโลดแหล้ว
อิหยังบุนี่แล่นอยู่สะดุ้ง อุ้ยเสียมเสียมโอ้ยมานั่งนั่งนั่ง ได้ปลานางมาแล้ว
มีคนล่อเหยื่อให้ปานนั้นโว้ย
รู้ทางเอาติ
สิไปหนีเฮ็ดหยัง บ่ได้ลงทุน
เอาอีกจักบาทหนึ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งผลงานได้บ่
ได้
อีกบาทหนึ่งจะเบิ่งผลงาน ได้ปลาโดน้อยอยู่ดอกสองตัว แต่ว่าน้ำแดงๆเด้อพี่น้องเป็นตาปลาแล่นดีดี ส่วนมากได้ปลานางมาหลาย เอ้า โดดโด่งบ่นึงปลาหยังบุ ลมพัดตึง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 อ๋อมีใจ
โดดโดด
เดี๋ยวดิเด้งเดี๋ยวดิเด้งโอเค ครับพี่น้อง ก็บ่ปานใดเนาะแต่ว่าน้ำแดงเป็นตามีปลาแต่ว่าผมว่ามันน่าสิแล่นยามมื้อคืน ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง ผลงานเบิ่งดีบ่ก็ได้ปลาโดได้ปลาหยังมันเป็นปลาพวกปลาขาวปลาหยังปลาป่ายไหมพี่น้อง บ่มีแบบว่าให้ตื่นเต้นเร้าใจอิหยังเลยเดี๋ยวเบิ่งบาทสุดท้ายแล้วกันนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ เป็นแต่มีปลามีปลาพี่น้อง แห่งบ่มีแบบให้เร้าใจเลย บ่มีให้ตื่นเต้นเลย ตุ่มตามมาจากบาทนี่ก็บ่มีเนาะ เฮ้ยอันนี้แม่ฝรั่งเอาแม่แม่เสียมแม่เสียมแม่เสียมแม่ โอเคได้ปลานางตัวหนึ่ง แต่ว่ากะสิยกต่ออยู่ดอกพี่น้องโอเค